สวัสดีค่ะ วันนี้ Good Health จะแนะนำการออกกำลังกายหลัง เพื่อลดอาการปวดและพร้อมรับกับการใช้ชีวิตประจำวันของเราให้แข็งแรง และบาดเจ็บได้ยากขึ้นค่ะ ขณะที่ทำการออกกำลังกายจะต้องไม่รู้สึกปวดมากขึ้น หากมีอาการปวดมากขึ้นให้หยุดทันที การบริหารในแต่ละท่าให้ทำท่าละ 10 ครั้ง 3 รอบค่ะ ท่าที่ 1 นอนคว่ำตั้งศอก 90 องศา จากนั้นยกศีรษะขึ้นลง ท่าที่ 2 นอนคว่ำยกแขนและขาด้านตรงข้ามกัน โดยให้ข้อศอกและหัวเข่าตรง ทำสลับข้างกันไปมานะคะ ท่าที่ 3 นอนชันเข่า จากนั้นเอาเข่ายกขึ้นมากอดชิดอกทีละข้างค่ะ อาจจะทำพร้อมกันทั้งสองข้างเลยก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่สามารถทำได้ ท่าที่ 4 นอนหงาย จากนั้นยกขาขึ้นโดยให้เข่าตรง จากนั้นสลับข้างนะคะ ท่าที่ 5 นอนหงายชันเข่า จากนั้นยกศีรษะขึ้นค่ะ ท่าที่ 6 นอนหงายชันเข่า จากนั้นยกก้นขึ้นค่ะ ท่าที่ 7 นอนหงายชันเข่าแล้วขมิบก้นค่ะ ท่านี้จะยากดูสักหน่อย แต่ถ้าหากเราทำได้จะทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางของเราแข็งแรงและปวดหลังได้ยากขึ้นนะคะ สาเหตุของอาการปวดหลังมีได้หลายสาเหตุ เช่น เป็นโดยกำเนิด กระดูกสันหลังมีปัญหา กล้ามเนื้ออักเสบ หรืออุบัติเหตุ เนื้องอก
โรคในท้องเป็นต้น
ติดเชื้อ การรักษาที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้มีอาการปวดหลังนะคะ
ได้แก่
ลดน้ำหนักตัว ใช้ท่าทางที่เหมาะสม และการออกกำลังกายเป็นประจำค่ะอาการปวดหลังที่ควรพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการนะคะ
ค่ะ
ก็มีได้แก่ กลั้นอุจจาระปัสสาวะลำบากอ่อนแรงเป็นส่วนมาก
กล้ามเนื้อ
อาการปวดเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ และไม่ดีขึ้นเลย เป็นหายๆ
เป็น
ทำให้ชีวิตไม่เป็นสุข ถ้าใครมีอาการดังกล่าวต้องรีบพบแพทย์ทันทีนะคะ